คันนี้นะครับรถ PPV ครับ7ที่นั่งอเนกประสงค์ครับกับโฉมหน้าแชมป์ครับปี 2012 ครับบนพื้นฐานของตัวรถกระบะ SUV ครับคันนี้ รายละเอียดของตัวด้านหน้าครับได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ครับหลอดลูกแก้วนะครับมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาครับ แม็กด้านข้างครับขนาด 17 นิ้วครับแม็กอลลอยครับน็อต6รูด้านหน้าเบรกดิสนะครับรายละเอียดของตรงกระจกมองข้างครับเป็นกระจกพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างครับกันสาดติดตั้งให้ประตูทั้ง 4 บานครับมีลายของตัว rack หลังคาและก็กล้องมองหลังครับ ภายในครับคันนี้เป็นเบาะครับหนังสีน้ำตาลอ่อนๆครับเบาะแท้ๆเดิมจากโรงงานนะครับพร้อมพวงมาลัย multifunction ครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายครับปรับระบบตัวเครื่องเสียง Entertainment ได้ครับมีหน้าจอครับขนาด 6.1 นิ้วครับที่เล่นในส่วนตัวลายของตัวแผ่น DVD นะครับแอร์เป็นแอร์ออโต้ครับกับเกียร์อัตโนมัติครับที่มีระบบของตัวการขับ 4 ล้อครับคันนี้เดี๋ยวเราพาชมและดูรายละเอียดของตัวรถคันเต็มคันนี้ด้วยกันครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ครับช่องเม้งเพชรยนต์รถ PPV มือ 2 ครับ วันนี้ครับเรามีรายละเอียดของตัวรถ PPV ครับ 7 ที่นั่งอเนกประสงค์ครับโฉมปี 2012 ครับมานำเสนอ กับ Toyota ครับ FORTUNER ครับ 3.0V ครับ 4WD ครับคันนี้เป็นขับเครื่อง 4 ล้อครับเป็นรถปี 2012 ครับเลขไมล์ครับอยู่ที่ 160,000 นะครับราคารถครับอยู่ที่ 639,000 บาทครับสำหรับลูกค้าครับท่านใดครับที่สนใจครับหรือกำลังมองหาครับรายละเอียดของตัวรถ PPV ครับ 7 ที่นั่งครับโฉมปี 2012 สภาพสวยๆคันนี้ครับสามารถเข้ามาดูรายละเอียดรถก่อนได้ครับที่บริษัทเพชรยนต์ครับที่ตั้งบริษัทเพชรยนต์ครับอยู่ซอยเสรีไทย 68 ครับแยก 1 ครับมินบุรีกรุงเทพมหานครครับเดี๋ยวเราพามาชมและดูรายละเอียดของตัวรถด้านหน้าด้วยกันครับ เริ่มจากด้านหน้าครับในส่วนของตัวโคมไฟครับคันนี้จะได้เป็นไฟหลอดลูกแก้วครับ LED ครับเป็นไฟโปรเจคเตอร์ครับหลอดด้านในครับไฟหลอดไฟไล่ไส้สีสูงครับโทษทีครับเป็นหลอดไฟฮาโลเจนครับ ลายของตัวไฟเลี้ยวเป็นหลอดไส้สีส้มเลยสภาพโคมเดิมๆนะครับไม่มีรอยแตกหรือรอยร้าวครับกระจังด้านหน้าโฉมหน้าแชมป์ครับเป็นในส่วนตัวงานโครเมียมครับ3ชั้นตัดขอบคิ้วงานของตัวด้านบนครับที่เป็นกระจังด้านหน้าของตัวโครเมียม โลโก้หรือแบชของตัว Toyota ครับยังมีให้เหมือนเดิมไฟฝั่งซ้ายหลอดลูกแก้วครับ LED พร้อมกับลายของตัวไฟ multi ที่เป็นหลอดไฟสูงฮาโลเจนครับไฟเลี้ยวหลอดไส้ครับด้านข้างมีให้สภาพโคมเดิมๆครับไม่มีรอยแตกหรือรอยร้าวนะครับคันนี้จะได้รายละเอียดของตัวไฟตัดหมอกครับหรือไฟ fog lamp คู่หน้ามาแล้วครับ ทะเบียนครับลูกค้าจะได้ทะเบียนครับที่เป็นคอรคังครับททหาร 4902 ของกรุงเทพมหานครตามเลขทะเบียนนี้นะครับ กระจังด้านหน้าครับช่องรับลมครับพลาสติก 2 ชั้นครับสภาพเดิมๆไม่มีรอยแตกครับหรือรอยร้าวครับฝากระโปรงงานเดิมๆครับสามเหลี่ยม curve ของตัวงานฝากระโปรง ไม่มีรอยบุบหรือรอยลักยิ้มครับทั้งฝั่งซ้ายและก็ฝั่งขวานะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ของตัว 3.0 ครับของตัว D4D ครับตัวเทอร์โบครับ VTS Turbo ระบบแปรผันครับจะมีในส่วนตัวสรุปของการระบายในส่วนตัวช่องเทอร์โบให้นะครับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 3.0 ครับเป็นของตัว D4D Common Rail ครับคันนี้ในส่วนของตัวรายละเอียดของตัวด้านข้างครับมีกระจกของมองมุมอับในส่วนตัวอับสายตาด้านข้างให้ด้วยครับ โป่งซุ้มล้อด้านข้างครับงานสีเดียวกับตัวรถครับแม็กอลอยสีสวยๆครับขนาด 17 นิ้วที่เป็นน็อต 6 รูนะครับด้านหน้าเบรกดิสพร้อมกับยางแฮนด์คุกครับขนาดหน้ากว้างของยางครับอยู่ที่ 265 ครับความหนาเป็น 65 เป็นยาง R17 เลยรายละเอียดของตัวปียางเป็นปี 2021 ครับสภาพหน้ายางเดิมๆสวยๆครับแบบปีใหม่ๆคันนี้ยังสามารถใช้งานอีกยาวๆครับเป็นยางของยี่ห้อแฮนด์คุกโช้คด้านหน้าแห้งๆเดิมๆนะครับไม่มีรอยซึมรั่วรอยแห้งๆครับไม่มีการถอดของการชุดโช้คด้านหน้าครับซุ้มล้อพลาสติกการยึดติดยังเป็นเหมือนเดิมกระจังด้านหน้าแนบชิดติดเหมือนเดิมครับ คันนี้ในส่วนตัวมาด้านข้างครับเป็นงานพลาสติกครับแล้วก็ติดตั้งสติกเกอร์ด้านข้างที่เป็นโฉมตัว TRD Sportivo ให้นะครับติดงานของตัวสติกเกอร์เพิ่มเติมมากระจกมองข้างครับเป็นงานเดียวสีเดียวกับตัวรถครับกระจกครับเป็นไฟฟ้า ในส่วนของตัวลายของตัวกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างกันสาดติดตั้งให้ประตูทั้ง4บานแล้วครับมีลายของตัว rack หลังคาด้านบนทั้ง2ฝั่งครับ ในกรณีที่มีสัมภาระครับ ขนของครับทำการยึดของด้านบนได้บนจาก rack หลังคาเลยกระจกแท้ๆครับเดิมๆจากโรงงานครับงานฟิล์มติดตั้งมาแล้วครับด้านหน้า 40% ครับด้านข้างเป็น 60% ลายเลยของตัวประตูนะครับด้ามจับเป็นงานสี silver โครเมียมมีการลอยมือครับที่เป็นงานโครเมียมเหมือนกัน กระจกแท้ๆเดิมจากโรงงานครับมีระบบของตัว Safety System ครับ auto alarm กันการโจรกรรมของบานบุคคลที่ขับแล้วก็บุคคลที่นั่งด้านข้าง แผงประตูครับพลาสติกขึ้นรูปครับสีเทาเดิมๆสวยๆเลยมีวัสดุ soft touch ครับที่เป็นสีน้ำตาลอ่อนๆครับด้ามจับเปิดประตูเป็นงานโครเมียมระบบ central lock มีให้ครับ และก็ลายของตรงงานสกรีนด้านหน้าของตัวกระจกเลื่อนลงไฟฟ้าครับเป็นในส่วนตัวลายของตัวลายไม้ครับที่เป็นสีแมคคาทอลิกครับ ที่วางขวดน้ำแก้วน้ำมีให้ครับลำโพงด้านหน้าครับให้ดูลายตรงงานสันประตูด้านข้างครับตะเข็บซิลิโคน รอยเม็ดอาร์ค marking ทุกอย่างลูกยางขอบประตูไม่มีรอยฉีกขาดและรอยเปื่อยนะครับงาน tweeter มีแผงประตูให้ด้านหน้าทั้งสองฝั่งเลย หัวน็อตเดิมๆนะครับเรียนเดิมๆสวยๆเลยกับรถปี 2012 ครับรอยโครงสร้างงานเสา A ไม่มีการตัดต่อการเคาะงานเพิ่มเติมมาด้านจับของบุคคลขึ้นด้านซ้ายครับด้านหน้ามีให้รอยโครงสร้างรอยเม็ดอาร์ค marking สภาพเดิมๆเชื่อมจาก robot จากโรงงานนะครับไม่มีการตัดต่อการเคาะงานเพิ่มเติมมาครับในส่วนของตัวภายในจะได้เป็นเบาะครับสีครีมและเบาะสีน้ำตาลอ่อนครับเบาะแท้ๆเดิมจากโรงงานเบาะปรับเป็น manual ครับมีที่วางขวดน้ำแก้วน้ำด้านข้างให้แล้ว ลายของตัวข้างในครับเป็นงานสี two-tone ครับด้านบนเป็นสีเทาเข้มๆครับตัดกับสีงานที่เป็นสีครีมครับเดิมๆแท้ๆจากโรงงานเลย ในส่วนของตัวงานเสาบีครับให้ดูสีเดิมๆ body เดิมๆนะครับหัวน็อตไม่มีรอยถอดของการถอดส่วนตัวชุดประแจนะครับด้านบนแล้วก็ด้านล่าง งาน body เดิมๆสีเดิมๆนะครับในส่วนของตัวงานแผงประตูด้านหลังฝั่งซ้าย กระจกแท้ๆเดิมจากโรงงาน กันสาดติดให้แล้ว ด้านจับประตูเป็นงานสี silver โครเมียม มีการลอยมือให้ครับพร้อม ลายของตัวแผงประตูด้านซ้ายครับเหมือนกันสี two-tone ครับด้านบนตัดงานสีเทาครับด้านล่างเป็นงานสีครีมหรือสีน้ำตาลอ่อนครับมีวัสดุ soft touch ครับตัดกับลายไม้ที่เป็นงานกระจกเลื่อนลงไฟฟ้าที่เป็นสี metallic ด้านจับเปิดประตูครับเป็น สีโครเมียมนะครับมีระบบ central lock ให้ที่วางขวดน้ำครับแล้วก็ในส่วนของตัวลำโพงให้ประตูแผงทั้ง 4 บานหัวน็อตเดิมๆครับเหลี่ยมเดิมๆงานเสาบีเดิมๆ body เดิมๆนะครับรถไม่มีการเก็บงานสีเพิ่มเติมหรือการเคาะงานเชื่อมต่อนะครับให้ดูรอยโครงสร้างรอยเม็ดอาร์ค marking ทุกอย่างเดิมๆจากโรงงาน ไม่มีการตัดต่อหรือรอยเว้าของตัวรอยเม็ดอาร์คนะครับ ในส่วนของตัวภายในของตัวเบาะครับ แถวที่2นะครับจะได้เป็นเบาะสีเดียวกันครับเบาะสีครีมแท้ๆเดิมนะครับมีหมอนรองคอให้แล้วก็ลายตัวครับพนักพิงแขนด้านตรงกลางครับ งาน headroom ครับสีครีมเหมือนกันครับมี ช่องแอร์ครับไฟคอนโซลที่2แล้วก็สามารถปรับระดับ speed ของตัวพัดลมแอร์ได้ไฟคอนโซลครับ ตรงกลางมีให้พร้อมครับสามารถที่จะพับลายของตรงงานเบาะตรงนี้ขึ้นมาได้นะครับ ขออนุญาต ทำการพับลายของตัวงานเบาะขึ้นมาครับตรงแถว2ครับใช้พื้นที่ใช้สอยของตัวด้านหลังได้ งานเสาซี body เดิมๆสีเดิมๆเนียนๆครับคันนี้เดี๋ยวผมทำการขัดลายของตัวงานปัดงานสีให้ลูกค้าครับก่อนส่งมอบอีกรอบหนึ่งอยู่แล้วครับให้ดูรอยตะเข็บของตัวแผงประตูด้านหลังฝั่งซ้ายงาน body เดิมๆแท้ๆครับ มีปุ่มฉุกเฉินของตัวล็อกเด็กครับไม่สามารถเปิดจากภายในได้ครับกรณีที่มีเด็กมานั่งมาด้วยครับสามารถทำการเปิดปิดจากทางแผงประตูด้านหลังฝั่งซ้ายกับขวาได้เลย ในส่วนของตัวภายในครับงานสี two-tone เดิมครับ body เดิมๆสวยๆเลยครับรถคันนี้ครับ Toyota FORTUNER ครับตัวเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 3.0 ครับตัวขับ 4WD ครับปี 2012 ครับเลขไมล์ครับอยู่ที่ 160,000 นะครับราคารถครับอยู่ที่ 639,000 บาทครับสำหรับลูกค้าครับท่านใดสนใจครับโทร 064 ครับ 146 6023 หรือแอดไลน์ตามเบอร์นี้นะครับเซลเมงยินดีให้คำปรึกษาครับไม่ว่าจะเป็นไฟแนนซ์หรือว่าไลน์ของตัวงานของรถนะครับต่อมาให้ดูแม็กด้านหลังฝั่งซ้ายนะครับแม็กอลอยขนาด 17 นิ้วครับด้านหลังเบรกดำด้านหน้าเบรกดิสยางแฮนคุกปี 2021 เลยรอยโครงสร้างแคสซีครับไม่มีการตัดต่อครับการเชื่อมต่อครับการเคาะงานเพิ่มเติมมาซุ้มล้อทุกอย่างสภาพเหมือนเดิมบังโคลนมีให้พร้อมงานกระจังด้านหลังครับแนบชิดติดเหมือนเดิมคันนี้เป็นงานที่ติดทำโป่งซุ้มล้อครับเป็นงานสีเดียวกับตัวรถครับ ในส่วนของตัวด้านหลังครับ ไฟท้ายจะได้เป็นไฟหลอดไส้ทั้ง3หลอดครับไม่ว่าจะเป็นไฟเบรกครับไฟถอยแล้วก็ไฟเลี้ยวหลอดไส้สีส้มเลยงานเครื่องยนต์ตัวนี้ครับเป็นตัว D4D ครับ common rail ตัวระบบแปรผันครับเครื่องยนต์ขนาด 3.0 ของตัว VN Turbo เลยเป็นตัว Full Time การคันขับ 4 หรือขับ 2 ตรงนี้ก็ได้ครับสกินงานของตัวงานฝาท้ายครับตัดด้วยโลโก้ของตัวงาน FORTUNER ครับโลโก้หรือแบชของตัว Toyota ยังมีให้เหมือนเดิม ลายของตัวงานครับคันนี้เป็นรุ่น type ของตัว V ครับที่เป็นเครื่องยนต์ 3.0 โคมไฟเดิมๆนะครับคันนี้สภาพเดิมๆสวยๆเลยตัดสกรีนงานขอบด้านในที่เป็นงานสีโครเมียมไฟหลอดไส้ทั้ง 3 หลอดนะครับโคมสวยๆเดิมๆแท้ๆจากโรงงานเลยรายละเอียดของตัวด้านหลังครับมีที่ปัดน้ำฝนครับกับที่ฉีดอะไรของตัวงานน้ำฝนด้านหลัง ติดตั้งงานสปอยเลอร์ด้านหลังมาแล้วครับเราจะมีไฟเพิ่มเติมครับอีก 1 จุดครับอยู่ด้านหลังของตัวสปอยเลอร์ครับเป็นจุดที่ 3 งานไฟทับทิมมีให้ทั้ง 2 จุดครับรายละเอียดของตัวยางอะไหล่ด้านล่างครับมีให้แล้วครับพร้อมช่วงล่างสภาพเดิมๆไม่มีการ ดัดอะไรของตัวงานช่วงล่างเพิ่มเติมครับเดี๋ยวผมทำการชำระล้างช่วงล่างครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวครับล้างห้องเครื่องแล้วทำการ refurb ภายในครับตรวจสอบระบบของเครื่องยนต์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบอยู่แล้วครับกระจกด้านหลังแท้ๆเดิมนะครับจากโรงงานมีฉนวนของตัวรถครับไล่ฝ้าด้านหลังให้พร้อมเลยรายละเอียดของตัวด้านหลังครับงาน body ฝาเดิมๆกระบอกโช้คเดิมๆไม่มีรอยซึมรั่วของตัวน้ำมันกระบอกโช้คนะครับ ยังใช้งานได้ปกติเลย หัวน็อตเรียนเดิมๆคมๆนะครับสวยๆ ตะเข็บซิลิโคนครับด้านข้างสภาพเดิมๆไม่มีการชนโครงสร้างหรือการเคาะงานเพิ่มเติมมานะครับ ให้ดู body ครับเดิมๆลายเดิมๆฝาหลังนะครับไม่มีการตัดต่อเชื่อมต่อนะครับ ด้านหลังครับรายละเอียดครับห้องโดยสารครับแถว2แถว3สามารถที่จะวางของเพิ่มเติมได้ทำการพับลายของตัวงานเบาะครับขึ้น ฝั่งซ้ายกับขวานะครับถ้าเป็นในส่วนตรง Toyota FORTUNER ถ้าเป็นในส่วนตรงงานที่เป็น m ิ X ครับหรือว่า m ิ 7ครับเขาจะพับลาบยาวไปครับด้านหน้าเดียวกับตัวเบาะนะครับ ด้านข้างครับให้ดูชุดประแจแม่แรงครับด้านข้างมีให้พร้อมครับ รายละเอียดของตรงงาน headroom ครับมีแอร์ช่องด้านหลังให้อีก1จุดแล้วก็มีไฟคอนโซลด้านหลังให้พร้อมเลย งาน headroom ครับเดิมๆไม่มีรอยฉีกขาดนะครับหรือรอยบุบของตรงงาน headroom นะครับหรือสิ่งสกปรกครับเดี๋ยวผมทำการชำระล้างทำสปาเบื้องต้นให้ลูกค้านะครับก่อนส่งมอบ ให้ดูพื้นด้านล่างครับผมมีให้พร้อมครับงาน body เดิมๆครับสวยๆเลยเดี๋ยวเราทำการปรับสภาพให้อีกรอบนึงนะครับ ลูกยางไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยเปื่อยถ้ามีผมต้องการเปลี่ยนให้ถ้าลูกค้าท่านใดครับสนใจกับรถ Toyota FORTUNER ครับ PPV 7 ที่นั่งครับโฉมปี 2012 กับเครื่องยนต์ครับที่เป็นดีเซลครับบนพื้นฐานของตัว SUV ของตัวกระบะครับ Vigo หน้าแชมป์ตัวนี้ กับรถ Toyota FORTUNER 3.0 ตัว V ครับปี 2012 ครับเลขไมล์ครับอยู่ที่ 160,000 ครับราคารถครับอยู่ที่ 639,000 บาทครับสามารถโทรมาสอบถามกับทางผมได้ก่อนเลยที่เบอร์ 064 ครับ1466023 ย้ำนะครับ 064 ครับ 146 6023 ครับเซลเม้งยินดีให้ทุกคำปรึกษาครับไม่ว่าจะเป็นอะไรของตัวรถหรือว่าถ้าไฟแนนซ์ครับต่อมาจะด้านหลังครับแนบชิดติดเหมือนเดิมครับ โป่งซุ้มล้องานเดียวสีกับตัวรถครับแม็กอลลอยขนาด 17 นิ้วครับกระยางแฮนด์คุกครับปี 2017 สภาพหน้าแม็กครับเดิมๆครับไม่มีรอยขูดขีดและรอยปีนของตัวฟุตบาทนะครับแคสซีโครงสร้างครับสภาพเดิมๆไม่มีการตัดต่อเชื่อมต่อหรือการเคาะงานเพิ่มเติมมานะครับ ในส่วนของตัวรายละเอียดครับบังโคลนด้านหลังมีให้แล้วบันไดด้านข้างมีให้พร้อมด้านจับเปิดประตูเป็นงานโครเมียมครับกระจกแท้ๆเดิมจากโรงงานกันสาดติดตั้งให้แผงประตูทั้ง4บานแล้วแผงประตู body เดิมๆสี two-tone นะครับ เหมือนกันกระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้ามีระบบของตัว central lock ครับลำโพงที่วางขวดน้ำมีให้ประตูทั้ง4บานเหมือนกันรายละเอียดครับด้านหน้า ของแผง เบาะของบุคคลที่ขับแล้วก็บุคคลที่นั่งด้านข้างครับมีกระเป๋าจิงโจ้ให้ทั้งสองฝั่งครับแล้วก็จะมีเพิ่มเติมมาที่วางขวดน้ำแก้วน้ำครับงาน headroom เดิมๆนะครับ ช่องคอนโซลของตัวแอร์แล้วก็ไฟมีให้ทั้ง3สรุปเลย รายละเอียดของตัวโครงสร้างครับผมต้องการให้แกะให้ดู รอยโครงสร้าง S Arc Marking เดิมๆครับไม่มีรอยเบ้าหรือการเชื่อมงานเพิ่มเติมมานะครับให้ดู body งานเดิมๆเลย ผมซูมกล้องให้เห็นเลย เม็ด arc marking เดิมๆสวยๆเลยลูกยางไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยเปื่อยเหมือนกันในส่วนของตัวแผงประตูด้านหน้าเหมือนกันครับคันนี้ไม่มีระบบของตัว Smart Entry นะครับเป็นด้ามจับโครเมียมครับมีการลอยมือให้แต่มีระบบของตัว System Auto Alarm ให้ครับการโจรกรรมครับกระจกแท้เดิมจากโรงงานกันสาดมีให้แล้วกระจกพับเป็นไฟฟ้าครับกรอบงานเดียวกับสีตัวรถครับแม็กด้านหน้าเหมือนกันครับ แม็กอลอย17 นิ้วยางแฮนคุก ครับปี 2017 เลยสีได้ยางครับที่บอกไว้ครับเบื้องต้น เป็นขนาดหน้ากว้างที่ 265 ความหนา 65 เป็นยาง R17 สภาพหน้ายางเดิมๆไม่มีรอยฉีกขาดเหมือนกันครับ รายละเอียดของตัวโช้คด้านหน้าแห้งๆเดิมๆซุ้มล้อพลาสติกทุกอย่างการยึดติดเหมือนเดิมจานด้านหน้าแนบชิดติดเหมือนเดิมปกติเลย ในส่วนของตัวภายในครับคันนี้ให้ดูครับกุญแจลูกค้าจะได้กุญแจที่เป็น smart key นะครับหรือว่ากุญแจรีโมทธรรมดาครับแผงประตูเป็นสี two-tone ครับพลาสติกขึ้นรูปครับตัดด้วยรายละเอียดของตัวผนังด้านข้างครับที่เป็นวัสดุ soft part มีด้ามจับเปิดประตูเป็นงานโครเมียมครับมีระบบของตัว one touch auto ของบานบุคคลที่ขับครับฝั่งซ้าย3บานที่เหลือเป็นไฟฟ้าขึ้นลงปกติเลยมีล็อกกระจกครับแล้วก็ที่วางขวดน้ำแก้วน้ำให้ รายละเอียดของตัวด้ามจับครับด้านหน้ามีให้ทั้งสองฝั่งครับรอยโครงสร้างของตัวของน็อตของการยึดของตัวแผงประตูด้านหน้าสภาพเดิมๆให้ดูรายละเอียดครับรอยโครงสร้างครับรอยเม็ด arc marking เดิมๆจากโรงงานไม่มีการตัดต่อเชื่อมต่อครับเพชรยนต์ของเราครับ warranty อยู่แล้วครับในส่วนตัวรอยโครงสร้างครับลูกค้ารับรถไปเช็คประวัติศูนย์มาครับคันนี้มีรถการพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนักครับทางเรารับซื้อคืน 100% เลย ภายในครับคันนี้ให้ดูรายของตัวงานเสาบีก่อนหัวน็อตเหลี่ยมเดิมๆครับไม่มีการเก็บงานสีเพิ่มเติมครับหรือการถอดของตัวแผงด้านข้างนะครับ เบาะของบุคคลที่ขับครับจะได้เป็นเบาะหนังเหมือนกันเป็นเบาะปรับไฟฟ้าครับพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครับ มีวัสดุของตัวด้านหน้าครับที่เป็นงานลายไม้ครับที่เป็นสี metallic เลย วัสดุเป็นหนังด้านล่างครับครึ่งท่อนครับมีระบบของตัว display ครับแล้วก็ cruise control ครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายปรับระบบของตัวเครื่องเสียง entertainment ตรงนี้ได้เลย ในส่วนของพวงมาลัยนะครับคันนี้ปรับได้2ทิศทางครับขึ้นลงปกติเลย ด้านข้างครับ สามารถพับกระจกมองข้างที่เป็นไฟฟ้าปรับเป็นกระจกได้ แล้วก็หรี่แสงตรงนี้เป็นปุ่มหรี่แสงของตัวหน้าปัดไมล์ครับ สามารถที่จะหรี่แสงครับหรือเพิ่มแสงตรงหน้าปัดไมล์ได้เลย ต่อมาครับให้ดูรายละเอียดของ ก้านฝั่งซ้ายครับ ที่เป็น on off ครับอันนี้คือการเปิดใช้งานในส่วนตัวที่ปัดน้ำฝนครับของตัวด้านหลังครับแล้วก็เลื่อนต่อมาคือที่ปัดน้ำฝนของตัวด้านหน้าครับสามารถเลื่อนขึ้นด้านหน้าได้ปกติเลย หน้าปัดไมล์ฝั่งซ้ายครับเป็นวัดรอบครับตรงกลางมีความเร็วครับ การใช้งานของคันนี้อยู่ที่ 161,333 นะครับฝั่งขวาเป็นปริมาณของตัวน้ำมันครับแล้วก็อุณหภูมิของตัวห้องเครื่อง แล้วก็รายละเอียดของตัวการใช้งานของตัวเกียร์นะครับ ที่วางขวดน้ำแก้วน้ำครับมีให้ครับข้างในเป็นสี two-tone ครับงานที่เป็นสีเทาตัดกับสีครีมเดิมๆเลย พลาสติกขึ้นรูปครับเหมือนกันนะครับในส่วนของตัวรายละเอียดครับมีนาฬิกาให้พร้อมเลยหน้าจอขนาด 6.1 ครับ สามารถที่จะต่อเชื่อมต่อบลูทูธเล่น DVD ได้ปกติเลยมีปุ่มไฟของตัว Emergency Light ครับแล้วก็การไล่ฝ้าปกติแอร์เป็นแอร์อัตโนมัติครับ พร้อมกับปุ่ม Power เลยครับขนาด 12 โวลต์ 120 วัตต์ทั้ง 2 พอร์ตเลย มีระบบของการเปิดปิดของตัวเรียวคูครับของตัวระบบแอร์ข้างหลังแล้วก็ระบบของการเลื่อนถลายครับการทรงตัวด้านหลัง มีรายละเอียดของการขับ4ครับพื้นที่ลาดชันครับหรือว่าพื้นที่เนินตรงนี้กับรายละเอียดของตัวเกียร์อัตโนมัติเลยมีระบบของตัว shift lock ครับที่วางขวดน้ำแก้วน้ำมีให้พร้อมเลย แล้วก็จะมีช่องใส่ของเล็กๆน้อยๆครับตรงโซนด้านหน้าเบรกหนึ่งมือครับเป็น manual นะครับ แอร์แบ็กด้านหน้ามีให้ครับพร้อมเลย รายละเอียดครับเกลิ้นชักสภาพเดิมๆให้ดูเอกสารนะครับ กับรายละเอียดของตัวรถครับปี 2012 นะครับรถสภาพเดิมๆสวยๆครับเช็คประวัติศูนย์ได้เลยกับรถคันนี้ครับ Toyota FORTUNER ครับ 3.0V ครับตัว 4WD ปี 2012 ครับเลขไมล์ครับอยู่ที่ 160,000 ครับราคารถครับอยู่ที่ 639,000 บาทครับเราขายตามสคบเลยเราไม่มีการปรับราคาขึ้นครับเรามาเลขไมล์ขนาดไหนเราขายตามนั้นนะครับราคาตามสคบเราขายตามจริงเลยครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจโทร 064 ครับ 146 6023 นะครับหรือแอดไลน์ตามเบอร์นี้นะครับคันนี้มีรายละเอียดของตัวกล้องมองหลังให้พร้อมนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 3.0 งาน headroom ครับที่บังแดดมีกระจกให้ ที่ใส่แว่นตาไฟคอนโซลครับมีให้พร้อมแล้วก็ที่บังแดดของบานบุคคลที่ขับไม่มีกระจกให้ครับด้ามจับของบุคคลด้านข้างมีให้ กระจกมองหลังครับเป็นตัดแสง manual ปกติเลยงานไฟครับตรงกลางคอนโซลมีให้พร้อมเบาะด้านข้างงานสีครีมเดิมๆไม่มีรอยย่นหรือรอยขาดนะครับถ้ามีขาดผมทำการแก้ไขเปลี่ยนให้งาน U-box ครับเป็นงานสีเทาเดิมๆพลาสติกขึ้นรูป U-box เดิมๆสวยๆครับกับช่องใส่เหรียญเล็กๆน้อยๆคอนโซลด้านหน้านะครับถ้าลูกค้าท่านใดครับสนใจรายละเอียดของตัวรถ Toyota FORTUNER 3.0V ตัว 4WD ปี 2012 คันนี้ครับ ราคาครับอยู่ที่ 639,000 บาทครับสามารถเข้ามาดูรายละเอียดรถก่อนได้ครับที่บริษัทเพชรยนต์ครับเดี๋ยวเราพามาชมและดูรายละเอียดของตัวห้องเครื่องหน้ารถกันครับ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์คันนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ที่เป็นเชื้อเพลิงดีเซลครับเครื่องยนต์ของตัว 3.0 ลิตรหรือ 3,400 ซีซีนะครับเป็นเครื่องยนต์ของตัว D4D ครับ Common Rail ครับ Direct Injection ครับเป็นระบบของตัวเทอร์โบครับมีอินเตอร์คูลเลอร์ครับ163ครับแรงม้า343ครับของตัวแรงบิดของตัวนิวตันเมตรครับรายละเอียดของตัวเครื่องยนต์ครับฝาครอบเครื่องมีให้ไม่มีการดัดแปลงครับในส่วนของตัวงานเครื่องยนต์ครับเดี๋ยวผมทำการชำระล้างครับห้องเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวครับตรวจสอบเช็คระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบอยู่แล้วครับ ให้ดูฝากระโปรงครับไม่มีรอยของการถอดของตัวชุดประแจนะครับ แก้มงานครับฝั่งซ้ายครับรอยดูติดกับซิลิโคนรอยเม็ดอาร์ค marking สติ๊กเกอร์คานด้านหน้าของตัวงานฝากระโปรงไม่มีการเคาะงานหรือการเชื่อมต่อนะครับส่วนการความร้อนมีให้ครับระบบของตัวการระบายของตัวเทอร์โบมีให้พร้อม ด้านฝั่งซ้ายครับให้ดูเหลี่ยมหัวน็อตเดิมๆนะครับไม่มีการถอดครับแก้มงานฝั่งซ้ายชุดของตัวระบบเบรก ABS ครับมีให้คานด้านหน้าไม่มีการตัดต่อครับสติ๊กเกอร์ฝั่งขวาของตัวมอกครับ nameplate ของตัวโตโยต้าเดิมๆนะครับคานด้านหน้าสภาพเดิมๆสวยๆเลยกับรถปี 2012 ครับคันนี้ เดี๋ยวผมทำการตรวจสอบเช็คระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับถ้าลูกค้าท่านใดครับสนใจกับ Toyota FORTUNER 3.0V ขับ 4WD ปี 2012 คันนี้ครับสามารถเข้ามาดูรายละเอียดรถก่อนได้ครับที่บริษัทประโยชน์เลยครับ สำหรับลูกค้าครับท่านใดครับที่สนใจครับหรือกำลังมองหาครับรายละเอียดของตัวรถ PPV ครับ7ที่นั่งครับอเนกประสงค์ครับกับโฉมหน้าแชมป์บนพื้นฐาน SUV ของตัวรถกระบะของตัว Toyota Vigo คันนี้ครับกับ Toyota FORTUNER ครับ 3.0V ครับขับ 4 ครับ WD ครับปี 2012 ครับเลขไมล์ครับอยู่ที่ 160,000 ครับราคารถครับอยู่ที่ 639,000 บาทครับสำหรับลูกค้าครับท่านใดสนใจครับโทร 064 ครับ 1466023 ครับหรือแอดไลน์ตามเบอร์นี้ครับเซเมงยินดีให้ทุกคำปรึกษาครับเรามีบริการของการส่งเซ็นเอกสารไฟแนนซ์ครับตามที่อยู่ของลูกค้านะครับถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาเซ็นเอกสารที่บริษัทครับแล้วก็มีการของการส่งรถสไลด์ให้ครับคิดตามระยะทางครับเบื้องต้นยังไงครับขอฝากรายละเอียดของตัวรถ PPV 7ที่นั่งครับกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 3.0 คันนี้ไว้เลยครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ครับกดติดตามครับเพื่อจะไม่พลาดการติดตามในส่วนของตัวช่องเม้งเพชรยนต์รถ PPV มือ 2 ครับ EP หน้าครับเรามีรายละเอียดของตัวรถคัดเกรดครับคัดคุณภาพสภาพสวยๆครับเราจะนำเสนอทางลูกค้านะครับวันนี้เม้งเพชรยนต์ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ